จะได้มา2,000เยนนะทุกคน หรือประมาณ600บาทนะแล้วก็ฝนตกทุกคนคือจำไม่ได้เอาร่มมาด้วยอ่ะจะบอกเลยว่ามันเป็นเมืองที่แบบเมืองแห่ง museum จริงๆ
ทุกคนตอนเนี้ย เป็นเวลา6:30แต่แบบ ดูดิแดดโอ้ทุกคนมัน สว่างมากเลย คือเรานอนชั้นบนสุดใช่ปะมันเลยแสงแบบ เดี๋ยวจะอาบน้ำนะเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวจะไปเดินเล่นนะคะ รอบๆแถวนี้นะว่ามีอะไรให้เราเดินบ้างนะคะ โอเค
เดี๋ยวเราขอเงินโคจังนะคะ โคจังขอตังค์หน่อย เฮ้ย โคจังให้มา2,000เยนนะคะ เดี๋ยวโคจังจะทิ้งจะไปขึ้นรถแล้วนะคะ จะได้มา2,000เยนนะทุกคน หรือประมาณ600บาทนะ ก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน เดี๋ยวจะแบบปักหมุดไปด้วยว่าจะไปที่ไหนบ้างนะคะ ตื่นเต้นมากวันนี้จะเป็นวันที่เที่ยวคนเดียว
終わりバスが調子が。
เอาค่ะ ตอนนี้โคจังขึ้นรถไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือจ่าอยู่คนเดียวนะคะ หน้าสถานี ก็เรามีเวลา1วันนะคะ ในคานาซาวะนะคะ กับเงิน 2,000 เยน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้างทุกคน ไปกันค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปถาม information ข้างในก่อนนะ ว่าไปที่ไหนได้บ้าง ค่ะ
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me. 'Cause every time you tell me I look good and that I'm doing fine, but nothing ever changes.
นี่คือ Kanazawa station นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นตรงชินคันเซ็นนะ นี่ค่ะจะอยู่ฝั่งประตูเคนโรคุเอ็น Gate นะคะ เป็น East Gate ทางออกหมายเลข2นะคะ ชินคันเซ็นอยู่ตรงนั้นนะคะ ประตูชินคันเซ็น ออกมาแล้วก็เจอทางออกหมายเลข2อันนี้นะ ข้างๆทางออกหมายเลข2ตรงนี้ค่ะ มันจะมี Information Center อยู่ทุกคน เดี๋ยวจะเข้าไปถามเขานะคะ ว่าเดินทางเนี่ย จะซื้อ one day ticket แล้วจะเดินทางไปที่ไหนได้บ้าง ไปเดี๋ยวเราไปถามเขากันนะคะ เพราะว่าตอนนี้จะมีเงินอยู่แค่ 2,000 เยนนะ ถ้าเราอยากจะเที่ยวได้ทั่ว เราจะต้องซื้อแบบ one day ticket นะคะ ไปกันนะ ให้กำลังใจจะด้วย เพราะว่าโคจังไม่อยู่นะคะ วันนี้หัวเดียวกระเทียมลีบเลยในจังหวัดที่เราไม่เคยมาเลยด้วยซ้ำนะคะ ไปเข้าไปกัน
I see, baby, you are hurting me.
600 เยนค่ะทุกคน one day ticket นะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ให้มาถามตรง information center นะที่เป็นเคาน์เตอร์ที่ 4 นะคะทุกคน bus one day ticket ตรงนู้นนะคะ จะได้อันนี้มานะ คืออันแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานี one day ticket เขาบอกว่าวิธีใช้นะคะ ก็คือให้เราแค่โชว์กับคนขับก็พอ แล้วก็ให้แผนที่มาด้วยนะ แล้วเขาก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวมาด้วย น่าจะสนุกน่าดูเลยแหละแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปเที่ยวนะ จะขอแวะที่พักนะคะ ไปที่โรงแรมเอากระเป๋าอะไรไปฝากโรงแรมไว้ก่อนเพราะว่ามันหนักมากนะ แล้วก็ร้อนมากเลยป่ะเดี๋ยวไปที่โรงแรมกับจาก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะคะบางตอนนี้ใช้ไปแล้วประมาณ600เยน เหลืออยู่ 1,400 เยนนะคะไปกันทุกคน
Can repeat.
เย้
Stop lying. I know you're playing your part, but baby, it's breaking my heart. Is it over? How could I know?
ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่กันข้างในโรงแรมแล้วนะ แล้วก็จาก็เอากระเป๋าฝากกับตรง reception ไว้นะคะ ก็คือได้หมายเลข3มาเงี้ยคือเราเอากระเป๋าฝากไว้ได้ก่อน แต่ว่าเวลาเช็คอินเนี่ยอยู่ที่บ่าย 2นะคะ ถึงจะเช็คอินได้ เดี๋ยวเราออกไปเที่ยวกันข้างนอกนะคะ อุ้ยแล้วข้างหน้าโรงแรมอ่ะมันมีป้าย bus พอดีทุกคนดูดิก็ถามว่าขึ้นเป็นไหมก็ไม่ค่อยเป็นนะคะจะรู้แค่ว่า bus ที่เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2เส้นก็คือไปทางปีกขวากับปีกซ้าย ไม่ว่าจะขึ้นปีกไหนยังไงรถมันก็จะวนเป็นวงกลมมาหากลับมาที่ตัว Kanazawa station อยู่ดี ดังนั้นคุณจะขึ้นซ้ายขึ้นขวาก็ได้ แต่แค่ว่าถ้าขึ้นถูกฝั่งมันก็จะแบบ ไปในสถานที่เราอยากไปได้เร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวกลับไปที่ตัวสถานีนะคะ เพราะมันอยู่ใกล้ตรงนี้นะเดินไปประมาณ10 นาที คืองงจริงๆ ป้ายตรงนั้นไม่ไหวอาจจะนั่งหลงไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้มันใช้บัตรone day ticket ได้หรือเปล่า ขอโทษด้วยนะวันนี้ต้องแบบพามาหลงอ่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าจะแบบเงียบขนาดเนี้ย ดูดิไม่มีคนเลยอ่ะ ความรู้สึกเรานะที่เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบ modern จริงๆ ถ้าทุกคนสังเกตอาคารมันจะมีความเป็นเหลี่ยมเป็นมุม มีการใช้แบบลวดลายทางเลขาคณิตอะค่ะเยอะมากๆเลยจะรู้สึกอย่างนั้นนะ คือมันเป็นคนละอารมณ์กับเกียวโตหรือว่าเมืองอื่นๆเลยอะที่เนี่ย แต่มันก็มีความสะอาดคือเป็นเมืองที่สะอาดมาก สะอาดกว่าเกียวโตแบบสะอาดอะที่เนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่กันข้างหน้าสถานี แล้วเมื่อกี้จะก็เข้าไปถามนายสถานีมาแล้วนะคะ นี่ Kanazawa station นะคะ เห็นไหม Kanazawa station นะคะ แล้วพอออกมาเนี่ยมันก็จะมีเบอร์ใช่ไหม1 2 3 4 5 6อะไรไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าใครที่จะขึ้น bus ที่เป็น loop bus ซ้ายขวาอันเนี้ยที่ได้แผนที่มาเนี่ยค่ะ จะต้องขึ้นที่หมายเลข6นะคะ เห็นไหมมันก็จะมี loop ซ้ายกับ loop ขวา คือมันจะมีตรงนี้เลย เราก็สามารถขึ้นตรงนี้ได้เลย ถ้าเราจะไป loop ด้านซ้ายก็ไปด้านซ้าย loop ด้านขวาก็ไปด้านขวานะคะ ก็คือจะสามารถขึ้นได้ทั้ง2 loop เลย อันนี้ก็คือใช้ one day ticket ได้ แล้วมันก็จะมีรถบางคันที่สามารถขึ้นได้ให้เราดู มันอยู่ในแผนที่นี่แหละทุกคนนี่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันที่เราสามารถขึ้นได้นะคะ มันก็จะมีเบอร์บอกเนี่ย เห็นเบอร์ตามเนี้ยก็คือขึ้นได้เลย แล้วมันก็จะมีสถานที่เขียนบอกไว้เลย มันก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายอยู่นะเนี่ย เราก็ตามได้เลย แต่เดี๋ยวจะขึ้นไม่ซ้ายก็ขวาเขาเฮ้ยลูปซ้ายมา เราไปลูปซ้ายแล้วกันนะคะ นี่ลูปซ้ายมาแล้ว แล้วก็คนไม่รู้เหมือนกันปะขึ้นไปก่อนแล้วกันนะคะ ลูปซ้ายปะ คือลงมาแล้วมันก็จะเป็นแบบโอ้ยดูดีดูเป็นเมือง <laughs> ดูเป็นเมืองเหมือนเราเดินแบบเดินในกรุงเทพอะทุกคนเหมือนอยู่แถวแถวแบบสายสุขุมวิทอะไรเงี้ยคล้ายๆสุขุมวิทอยู่นะแถวเนี้ยจุฬาสุขุมวิทในแบบที่แบบคนน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นไปตามแผนที่นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้างเนาะ เฮ้ยน่ารักมากเลยอะแล้วมันก็จะมีแบบร้านอาหารนะคะเยอะแยะมากมายเราสามารถข้าม สะพาน
Wish I could say I was finally over you,
ตรงนี้นะคะเพื่อที่เข้าไป ยังร้านได้อะไรอย่าง เงี้ย
but that's not the truth. Mm-mm. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by, someone save me. For I pass out, I'm too lonely to be done on my drink at this page.
สามแยกข้างหน้าก็คือตรงนี้ค่ะถึงสามแยก
Yeah.
แต่ว่าจะเห็นมันมีมิสเตอร์โดนัทอยู่ตรงนั้นทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซื้อชานมไข่มุกมิสเตอร์โดนัทกินอร่อยมากจะชอบนะคะ
If I had an option to be someone else, I would. And like
เราพ่ายแพ้ต่อชานมไข่มุกของมิสเตอร์โดนัทญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่ามันอร่อยอะทุกคนเราชอบมากเลยอะแล้วก็มันทำแพ็กเกจแบบเหมือนที่ไทยอะคือแบบพกพาง่ายนะคะ สะดวก เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อไม่รู้ว่าเราจะไปโผล่ที่ไหนอีกแต่เดี๋ยวจะลองเดินตามแผนที่ไปเรื่อยๆนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะจนเจอสี่แยกแบบนี้ทุกคน เราจะเห็นไอ้กลมๆตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะจะว่ามันคือพิพิธภัณฑ์แหละ แต่ว่าใช่เนี่ยคือพิพิธภัณฑ์นะคะเดี๋ยวจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์กันแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเข้าก็กินน้ำอะไรให้หมดก่อน
You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space.
นั่งตรงนี้นะคะ มองไปข้างหน้า เจอกับศิลปะ คนกำลังถือไม้บรรทัดนะคะ ยืนอยู่ตรงนั้นสีทองทอง จ้ะ แล้วก็ต้นไม้นะคะ คือที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องท่องเที่ยวที่มันจะมีสระน้ำอะทุกคนสระน้ำลงไปแล้วก็แบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าจามาคนเดียวอะก็ไม่มีคนถ่ายให้อยู่แล้ว คนเยอะมากค่ะทุกคน ตอนแรกอะจะเปลี่ยนใจจะเข้าไปดูสระน้ำที่เขาบอกว่ามีชื่อเสียงมาก แต่ว่าต้องยืนรอประมาณ2ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะได้คิวเราจ้าก็เลยโอ้โหไม่ได้นะคะ เพราะว่าจ้าไม่มีเวลาขนาดนั้นนะ ไปสถานที่ถัดไปกันดีกว่านะคะ ไปรถเมล์อยู่ข้างหน้านี่เองนะคะ มันจะอยู่ตรงข้างหน้าตัวพิพิธภัณฑ์เลยนะคะ ตรงนี้พิพิธภัณฑ์เห็นปะ นะคะ แล้วก็ป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้เนาะ ทุกคนตอนนี้เราลงที่หมายเลข 11 เห็นป่ะฮิกาชิยามะซางโชเมะนะคะ ซึ่งมีเราลงอยู่คนเดียวอะทำไมวะ งงมากเลย แล้วก็ฝนตกทุกคน คือจำไม่ได้เอาร่มมาด้วยอะ แต่ว่าจะต้องไปพิพิธภัณฑ์แล้วล่ะ แต่ว่าเดินไปนิดนึงอะค่ะ ไม่รู้ว่ามันไกลหรือเปล่าอะนะ ไปกันนะคะ ดูดิฟ้าครึ้มเห็นไหมเห็นเมฆตรงนั้นป้า ตอนนี้คือฝนลงเม็ดแล้ว แล้วก็แว่นตาตาก็มีแบบน้ำหยดๆแล้วด้วย จะรู้สึกว่าที่ Kanazawa เนี่ยนะคะ เป็นเมืองที่แบบน่าเที่ยวมากๆเลยนะทุกคน คือทุกๆมุมของเมืองอะมันน่ารักอะแล้วมันมีมุมให้ถ่ายรูปคือแบบ เยี่ยมมาก เนี่ย คือเนี่ยทุกมุมมันจะต้องมีแบบมีศิลปะอะไรสักอย่างวางอยู่ดูนะ เห็นไหมเนี่ยเจออีกแล้วอะ คือที่เนี่ยค่ะ จะบอกได้ว่ามันเป็นเมืองที่แบบเมืองแห่ง museum จริงๆ มีแต่ museum อะทุกคน <laughs> ซึ่งพิพิธภัณฑ์เหล่านี้จาก็จะถ่ายรูปให้ดูไม่ได้เนอะปะ แต่ใครที่ชอบเที่ยวแนวแบบ museum จาว่าโอเคเลย เฮ้ยฝนตกลงเม็ดเลยทุกคน เดี๋ยวเรา เฮ้ยตกหนักแล้วทำไงดี ไม่มีที่ขายร่มด้วยอะ เดี๋ยวเรารีบไปที่ museum ตรงนั้นก่อนนะคะ นั่นน่ะ museum สีดำๆตรงนั้นนะคะ อาคารสีดำเห็นไหม อาคารสีดำตรงนั้นนะคะ นั่นคือ museum ไปก่อน โอ้ยฝนตกฝนตกรีบรีบรีบ นี่เราถึงแล้วนะคะ Kanazawa ยาซึเอะ Gold Leaf Museum ตอนนี้เราก็ออกมาจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ เมื่อกี้เข้าไปมันเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆอะทุกคน คือเป็นเหมือนกับบอกประวัติที่มาว่าที่เนี่ย เคยเป็นที่ที่มีการส่งออกทองคำเปลว ที่ใหญ่ที่สุด เมื่อนานมาแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เล็กๆนะคะทุกคนจ่ายไป 360 เยน ถามว่าคุ้มไหมสำหรับจา จาเป็นคนไทยอ่ะ จาไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แต่จาเห็นคนญี่ปุ่นที่เขาแบบเข้าไปอ่ะ คือเขาก็ไปนั่งดูแบบนั่งดูวิดีโอการทำทองคำเปลวไง ซึ่งเราก็ไม่ได้อินนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ไปขึ้นรถนะคะ ทุกคนเดินกลับโรงแรมกันนะคะ
จาก็ถึงที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ มันชื่อโรงแรมว่าฟอร์ซ่านะ ก็เป็นห้องขนาดที่เราจองมาเลยนะคะ คือห้องใหญ่แล้วก็เป็นเตียง2เตียงแยกนะ ราคานะคะ 3,000 เยนก็อยู่แบบห้องใหญ่อย่างนี้จะว่าแบบดีเลยนะคะ แล้วก็โคจังกำลังผ่อนคลายอยู่ที่โซฟานะทุกคน ก็ได้ห้องใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ทีวีนะคะ ข้างหลังก็ใหญ่ดี และที่เซอร์ไพรส์ทุกคน มีที่นวดเท้าให้ด้วย แล้วก็พร้อมถุงเท้านะคะ คือจะได้ไม่ต้องแบบกลัวว่าจะสกปรกอ่ะ เราก็ใส่ถุงเท้าเราก็นวดได้ เดี๋ยววันนี้จะนวดสักหน่อยนะ จะได้หายเหนื่อย เฮ้ยชอบ ส่วนอันนี้อะไรอ่ะ เครื่องอะไรอ่ะเธอ อ๋อ มันคือเครื่องพ่นไอน้ำหน้าทุกคนแบบเสริมสวยอะเวลาผู้หญิงเสริมสวยอะนั่นเองนะคะ โอ้โหแหม ดีอะที่นี่เหมือนดูใส่ใจ <laughs> เฮ้ยดีนะนี่อะไรยังมีขนไม่ใช่ขนของเรานะ ทุกคนเราอะเซอร์ไพรส์ห้องน้ำเราอะจองผ่านเว็บ Agoda แล้วเราเห็นห้องน้ำที่เนี่ยมันแบบสุดยอดมากทุกคนเข้ามาดู อันแรกค่ะอ่างอาบน้ำคือมันใหญ่มากเลยนะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ค่ะทุกคน ชาดา มันคือ shower แบบฟังก์ชันอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะไปหมดเลยอะดูดิ ตรงนี้มันมีรูพ่นน้ำด้วยปะทุกคนว่ามันเป็นรูพ่นน้ำปะแล้วก็ใช่ เนี่ย เห็นปะอะไรก็ไม่รู้แหละอลังการงานสร้างอะนะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจแล้วก็น่าสนุกก็เลยจองที่นี่นะคะ ก็แบบก็กว้างนะกว้างกว้างสบายดี แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานีนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยอยู่ใกล้กับตรงตลาดของกินด้วย เดี๋ยวเย็นนี้จาก็จะไปหาซื้ออะไรกินตรงตลาดของกินใกล้ๆตรงนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปตลาดของกินกันนะคะ ชื่อตลาดว่าโอมิโจมาร์เก็ตค่ะ ซึ่งอยู่ตรงหัวมุมตรงข้ามกับโรงแรมตรงนี้เองนะคะ เห็นปะ นั่นน่ะแดงเรียงเห็นปะ มันปิดหมดแล้วทุกคนเรามาสาย
うん。だいたい夜なんだろう。あ、 morning にやってるんだろうね。
ก็มีบางร้านที่เปิดบางร้านที่ปิดนะ เป็นตลาดสดอะ นี่ที่น่ากินมากเลยทุกคน แบบอารมณ์ตลาดอตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตลาดที่เนี่ยทุกคนราคาแรงเหมือนกันนะ ราคาไม่ถูกเลย คือแบบ ทุกคนดูสินี่คือโอเด้นแบบของ Kanazawa อันนี้โทฟูนะชิคุวะหมึกหลอดนะคะ ชิโซเนี่ยอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็ไข่ค่ะไข่จะชอบกินไข่โอเด้งอร่อย แล้วก็ หัวไชเท้านี้ไดคอน หมดไป 3,124 เยนนะคะ เห็นปะ
เหนื่อยละเดี๋ยวขอนั่งพักนะคะ โอเคค่ะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนถ้าใครชอบวิดีโอนี้ของจานะ จะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ